ราคา ไหนบอกเข้ามาจะแก้ปัญหาทันที เอากกตของลุงคืนไป เอาลุงตู่ออกไป
จอดทางถนนได้เลยครับผมขอบคุณครับ ขอมาฝั่งนี้เลยฮะ ทางนู้นเป็นสองอย่างครับผมเรามารวมกัน มาที่มอไซค์มาที่มอไซค์ใครแจกมารับพวกนี้นะคะ ทุกคนกินข้าวกินน้ำเติมพลัง เชิญเลยครับผมขอบคุณครับ กินข้าวกินน้ำนะบนรถของพรรควิลานี่มีข้าวแจกนะครับตอนนี้มีข้าวหลายอย่างเลย ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราอาจจะขอขอไอ้เชลอยากได้สกอตเทปมาเอาที่รถคันนี้นะครับเรามีบริการไว้ให้ครับ พยายามเอามาจอดตรงกลางนะครับจะได้ปลอดภัยกันเนาะ
หรือกระบวนการขั้นตอนยังไงบ้างครับผม
ก็ถามว่าจริงๆวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของของประชาชนทั้งแผ่นดินน่ะนะคือผมบอกว่าตอนวันนี้เนี่ยน่าจะแทบทุกจังหวัด ที่ออกมาเรียกร้องเรื่องของหนึ่งคุณประยุทธ์ลาออกเถอะ สองเรื่องของวัคซีนทางเลือก สามก็คือเรื่องของตัดงบที่ไม่จำเป็นเร่งด่วนออก เพื่อที่จะมาจำกัดเรื่องของวัคซีนมาโฟกัสเรื่องวัคซีนโดยเฉพาะเนี่ย แล้ววันนี้ในส่วนของเชียงใหม่เราเองเรามีข้อเรียกร้องเพิ่ม ในการที่จะขอแจ้งไปทางตำรวจภูธรภาคห้าเนี่ยหรือว่าตำรวจทั้งประเทศเนี่ย ให้เป็นตำรวจของประชาชนเถอะอย่าเป็นตำรวจที่รับใช้เผด็จการ กลุ่มอำนาจที่ไม่เห็นคุณค่า ของประชาชนเลย วันนี้เราเรียกร้องกันแบบนี้ซึ่งจะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรอย่างทั้งสิ้น ยืนยันว่าเราไปพบผู้บัญชาการภาคห้าหรือตัวแทนตำรวจภูธรภาคห้าเนี่ยเราไปด้วยมิตรเราไปด้วยสันติเราไปอย่างมิตร ที่พูดคุยกันรู้เรื่อง เราไปยื่นหนังสือท่านจะรับหรือไม่ก็เป็นอีกเป็นเรื่องของท่านปฏิบัติหรือไม่เป็นเรื่องของท่าน แต่ของเราเองเราจะเรียกร้องว่าตำรวจควรมาอยู่กับประชาชน อันนี้คือเบื้องต้นนี้
ประชาสัมพันธ์ในในเส้นทางของพวกเรานะครับใครอยากได้สกอตเทปใครอยากได้กระดาษเอสี่
หลังจากไปไปภาคห้าแล้วไปจะไปสิ้นสุดที่ไหนอย่างไรครับ
ก็หลังจากที่เสร็จจากตำรวจภูธรภาคห้าเราก็เข้าสู่ลานกิจกรรม
ใครอยากได้ข้าวใครอยากได้น้ำมาเอาตรงรถคันนี้นะครับผมรถคันนี้เราจะมีข้าวมีน้ำมีกระดาษมีสติกเกอร์ให้ทุกคนนะฮะ
สามกษัตริย์เหมือนเดิม เพราะเราจะไปถึงลานสามกษัตริย์เนี่ยโดยประมาณหกโมงซึ่ง กิจกรรมหลักของเราก็คือไปถึงสามกษัตริย์บีบแตรเป็นเชิงสัญลักษณ์ว่า
ใครครับใครมากี่อ้าว
รัฐบาลนี้ควรออกไปได้แล้ว รัฐบาลนี้หมดความชอบธรรมที่จะอยู่ต่อในการบริหารประเทศชาติบ้านเมือง
อ่ะพี่ที่มีธงดำผมขอความร่วมมือโบกกวักรถเข้ามาข้างในหน่อยครับ
แค่นั้นครับ แล้วก็แยกย้าย